สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม ไดโนเสาร์ออนไลน์หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน คือผมก็กะว่าจะเล่นเกม Roblox map My Dragon Tycoon นั่นแหละแต่ เกม Roblox ผมอะ อันนั้นมัน save มันหลุด user ของผม save มันหลุด คือถ้า save มันหลุดอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นเพราะไม่มี Wi-Fi นั่นแหละ แต่ ผมก็ลองทำแบบทำให้มันแก้ได้นะที่ผมเคยทำแล้วมันแก้ได้ แต่ มันแก้ไม่ได้ <coughs> อันนี้ไม่ใช่ใส่ภาพขาวดำมานะ มันขาวดำเอง ผมก็งงกับเกม Roblox ทำไมมันถึงหลุด และคาโน่ตัวนี้เมื่อไหร่จะตาย นี่ขนาดลุมเยอะแล้วนั้นเนี่ย นี่กลุ่มเราไม่แข็งแกร่งเลยเหรอ ขนาดผมไปเล่นนอกรอบมา2 ดาว ก็ยังทำอะไร ไม่ได้ แต่อย่างน้อยผมก็กัด ตัวนี้เข้านะ กัดสเตโกเข้า กัด กัด กัดขา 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 ตาย มา ไม่มีใครลากตัวนี้ได้หรอก กินไปเพื่อน ระวังอย่าให้ ฝูงแรปเตอร์มาทำลายเราได้ ตอนนี้ฝูงแรปเตอร์อยู่ตรงนั้น มีคนคุ้มกันไว้อยู่ เหลือคนเดียววิ่งหนี แล้วก็ตรงนั้นมีศัตรูเข้ามาและก็ โอ้โห มันเรียกเพื่อน ไปก่อน เอ้ยเพื่อนจะมา พาเรามาตรงนี้ทำไม หวังว่าฝูงแรปเตอร์ตัวนั้นมัน จะเอาแต่เนื้อนะ ไม่ฆ่าเรา ถ้าฆ่าเรามันก็มัน เที่ยวเราอะมันเคี้ยว มันไส้ นั่นแหละ มันไส้เราอยากจะฆ่า ถ้าเห็นแวบๆแล้วฆ่าเนี่ยผมก็งงอยู่นะ เพราะว่าการฆ่า ผู้เล่นเดียวกันเนี่ย คือมัน มีเวลากำกัด การกินอยู่นะ ก็คือมันจะมีเวลากินอยู่10 วิ ซึ่ง กินครั้งหนึ่งมันอยู่ที่ว่า เราเนี่ย เราจะอัพให้กินมันกินเยอะแล้วได้ตังค์เยอะไหม หรือว่า ได้ตังค์ น้อย แต่ตอนนี้เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราไปตรงนั้น อย่าสู้ อย่าฝืนสู้เลยเพื่อน ขนาดเราสี่ดาวทอง ยังตัวใหญ่ไม่เท่ามันเลย ใช่ แรปเตอร์มันตัวเล็กกว่าตัวนี้เยอะมากเลยนะ ตอนนี้เพื่อนทำการใกล้ชิดกับมันมากแล้วก็ <laughs> วิ่งหนี มาที่ตรงนี้ อ๋อ ศัตรูที่มาก็คือคาโน่ แต่ไม่ต้องอ๋อหรอก วิ่งก่อน วิ่งก่อน เดี๋ยวโดนกัด คาโน่ damage แรงนะเนี่ย ขนาดอัพเลือดมาเยอะแล้ว เอ้ยไอ้จูหลบ <laughs> หลบแบบ warp ร้อง อือ เฮ้ย ตัวนั้นมา หนีก่อน หนีก่อน เอาเลือดผมรีเฉย เลือดผมรี เหมือนกัดครั้งหนึ่งจะรีนิดเดียวนะ หนีก่อน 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 หนี ตอนนี้ศัตรูกำลังสู้กับผู้เล่นคนอื่น แต่ผมไม่อยากเปลี่ยนที่ เอาที่ที่มันยังไง ไม่รู้ เอาถิ่นตัวไหนดี หรือว่าไม่เอาถิ่น ไม่เอาถิ่น เอาเป็น อันนี้ละกัน ป่าที่อยู่ใกล้ๆกับเขาวงกตน้ำอะ มาแล้ว เฮ้ย คุ้นๆนะ ตอนนี้มีเพื่อนเราอยู่สามคน ไม่มีคนผู้เล่นสายพันธุ์อื่น เฮ้ย เพื่อนเราคนนี้อยู่ใกล้ๆชิด ถึงจะปลอดภัย เพราะว่าเพื่อนเราคนนี้เป็นขั้นของอันนี้แล้ว น่าจะผ่านขั้นเพชรไปมั้งอะ ผมไม่รู้ <laughs> ทำไมมันเหมือน Stand จัง คือสัตว์เลี้ยงเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันเหมือน Stand เลยนะ Stand ในเรื่องโจโจ้ที่แบบเรียกออกมาเพื่อต่อยรัวๆ แต่ตอนนี้ speed ผมสู้เขาไม่ได้ สู้เขาไม่ได้ เอ้ย นั่นมันตัวอะไรนี่ ตัวนี้คือในด่านของในถิ่นผมอะตัวเนี้ย มันมีสองสี สีน้ำตาลกับสีออกเหลืองๆหน่อยอะ ทำไม damage ผมมันแรงจัง อ๋อจำได้ละ คือ อ๋อจำได้แล้ว คือผมตีตัวนี้เข้าแล้วนะ ไม่ใช่ไม่เข้า ตีตัวนี้เข้า แต่ยังตีสเตโกไม่เข้า ลากมา นี่ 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 สั่งสอนหน่อย สั่งสอน โดนฆ่ามานานแล้ว เออ เออ มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ ไม่ต้องกลัว นี่แน่ นี่แน่ มีตัวใหญ่ไม่ต้องกลัว แต่ตอนนี้ระแวงทีเร็กมากกว่า ปาไปเลย เฮ้ย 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 คาโน่ เพื่อนจะล่าคาโน่ เฮ้ย เฮ้ย มีตัว เออเฮ้ย แรปเตอร์ตัวนั้นมันฆ่า อุ้ย ยังไม่ได้ฆ่าตัวรุ่นพี่เรา ก็มันเลเวลน้อยด้วย สีฟ้าๆนี่คืออะไรอะ กินก่อน กินก่อน กิน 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 ประมาณนี้พอ แล้วก็สีฟ้าๆตัวนี้ รุ่นพี่เรา โอ้ยโห ตัวกินพืช ตัวนี้เนี่ยคือตัวนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก แต่พอยืนสองขามันใหญ่มากเลยนะ แต่มันก็ยืนสองขาไม่ได้หรอกในชีวิตจริงอะเออ เกมนี้ไม่มี damage ตอนตกดูนี่แน่รุ่นพี่ รุ่นพี่ สู้มาเลย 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 เออ กิน เฮ้ย ตัวนั้นผมอยากรู้ว่ารุ่นพี่เราจะกัดเข้าไหม น่าจะกัด กัดเข้า สเตโกเนี่ย เราลากได้อยู่นะ รุ่นพี่กัดมันเลย เออ สเตโกมาจากไหน ออกไป ไม่โดน เอ้ย โดน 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 เอ้ย สเตโกให้รุ่นพี่จัดการให้ เออ นั่นแหละ รุ่นพี่จัดการไปแล้ว ต่อไปตัวนั้นให้รุ่นพี่จัดการ รู้สึกแบบ รู้สึกมีพลังใจ พอเจอรุ่นพี่ up speed HP ไปเลยหมด โอเค no โอเค เฮ้ย รุ่นพี่เรานึกว่าตาย เอารุ่นพี่เราออก เออ หรือว่าตาย อุ้ย สเตโกสลายไปตามธรรมชาติ เหมือนรุ่นพี่เราวับ มานี่หน่อยเพื่อน เรามีบุฟเฟ่ทำไมไม่มาล่ะ จู ผมว่าคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่า โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย